มาจากทุกคนวันนี้จะทำแกงมัสมั่นปลา
เป็นแกงโปรดที่บ้านเราเอง
ถ้าใครได้กินครั้งแรกรับรองว่าติดใจ
เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนการทำทำไม่ยาก ใส่วัตถุดิบต่างๆลงในโถปั่นได้เลย
หลังจากนั้นทำการปั่นวัตถุดิบต่างๆให้ละเอียด
ตั้งหม้อแล้วผัดพริกแกงมัสมั่นกับกะทิ
ผัดจนกว่ากะทิแตกมันและมีกลิ่นหอม หลังจากนั้นเพิ่มน้ำกะทิลงไปเคี่ยวเครื่องแกงกับน้ำกะทิให้เข้ากัน
และ
หลังจากนั้นใส่ส้มแขกลงไป พอเครื่องแกงกับน้ำกะทิเข้ากันแล้ว ให้เราใส่เนื้อปลาลงไปได้เลยค่ะ เนื้อปลาเราจะต้มก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมใส่น้ำที่ต้มปลาไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นทำการปรุงได้เลยค่ะ
เราจะปรุงด้วยเกลือน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาค่ะ
แกงบ้านเราจะใส่พริกหยวกลงไปด้วย พริกหยวกเวลากินกับแกงรู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เครื่องแกงเราก็สุกแล้วนะคะปลาจะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนน่ากินไหม
เนื้อ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย